สวัสดีครับ วันนี้เอา พระมาให้ท่านชมกันนะครับผมได้สะสมไว้ ก็พอสมควร นะครับก็อันนี้ก็มา ชม ในรายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ คนสุโขทัยนะครับ ก็ ให้ท่านชมกันไป หลากหลาย นะครับมีทั้งพระ กุทั้งพระเกจิ นะครับเนื้อนวโลหะเนื้อดินเนื้อ ชินนะครับเนื้อว่าน ก็หลายอย่าง ก็มีท่าน ที่ เข้ามาคอมเมนต์กันอะไรกัน มาให้กำลังใจกันอะไรกันมากมายก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ พอมีความรู้ก็เอามาให้กับ ท่านผู้ชมกันนะครับแล้วก็ ผมได้สะสมพระนั้นก็ไม่ใช่ นิดหน่อยหรืออีกอย่างหนึ่งหรือ เพิ่งสะสมพระไม่ใช่ ผมสะสมมาตั้งแต่อายุ17นะครับแล้วก็ เป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับก็เกษียณมาก็เป็น10 ปีละนะครับก็ ให้ท่านผู้ชมมีความรู้กันคนที่ อยากจะสะสมพระหรืออยากจะ บูชาพระไว้เก็บไว้รุ่นใหม่ๆนี่ก็ จะได้มีความรู้กันนะครับ ก็ให้พอสังเกต ในการชมพระกันเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ คลิปนี้ก็มาชมพระยอดขุนพล เป็นของ จังหวัดสุโขทัยกุเขา พนมเพลิงนะครับ พระยอดขุนพลเนี่ยจะมีทั้งเนื้อชิน แถวบนนี้จะเป็นเนื้อชิน แถวล่างเนี่ยจะเป็นเนื้อดิน แล้วก็มี บัวชั้นเดียวกับสองชั้นนะครับส่วนมากผมจะมีสองชั้นเยอะนะครับ มากกว่า อันนี้ คำว่ายอดขุนพลนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับผู้ที่เอาไปใช้นะ เมต ตามหา ยมแล้วก็เป็น อำนาจมีอำนาจนะครับยอดขุนพล แล้วก็อยู่ยงคงประพันธ์นะฮะ อันนี้เป็นพระกรุ เขาพนมเพลิงนะฮะของจังหวัดสุโขทัย นะครับดูนะ พระกุ ที่ถึงยุคเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ด้านหลัง อันนี้จะเป็นหลังเรียบ จริงๆก็เป็นลายผ้าแต่ทีนี้ความสึกกร่อนที่อยู่ในกรุนะครับ นี่เป็นบัวสองชั้น ครับ นั่งปางมารพิชัยนะฮะ แล้วก็ทรง เหมือนมีจีโบด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มเรือนแก้วนะครับ ก็จะมีของโขทัยอยุธยามี ลพบุรีก็มีนะครับยอดขุนพล มันมีหลายกุนะฮะ อันนี้องค์หนึ่ง นะครับดูเนื้อนะฮะ ถ้ามันเทียบกับ เนื้อครูผม เขาก็จะไปทางเดียวกัน นะครับ นะ อันนี้พระอันนี้เนื้อยุคเดียวกันนะครับ นะ เนี่ย เนื้อชินเงินพระกรุ นะครับ ไม่ใช่เนื้อทำใหม่นะ นี่ ตำหนิ อะไรต่ออะไรเนี่ยจะเอามาเป็น เปรียบเทียบกันไม่ได้เลยเพราะว่าพระ สมัยก่อนเนี่ย เขาหล่อมาเนี่ยเขาหล่อแบบโบราณ รูปร่างจะคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าหล่อโบราณเนี่ยผมจะให้ดูนะ เนี่ย ความหนายังไม่เท่ากันเลย เห็นไหม ความหนายังไม่เท่ากันเลยนะครับ มาดูนะ เนี่ยมีลูก ประคำ นี่ จมูก เหมือนกันไหม จีโบเนี่ยครับ เห็นไหม ก็ยังไม่เหมือนกันเลยและอันนี้จะเป็นเนื้อเกินด้วย ส่วนอันนี้ไม่มี นะครับเนี่ยจะเอามาเป็น ตำหนิอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตำหนินี่ส่วนมากจะเป็นพระที่เขาปั๊มนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นพระปั๊ม มันจะเหมือนกันหมดเลย แต่ถ้าพระ กดหล่อแบบหล่อโบราณเนี่ยเขาคล้ายกันจะไม่เหมือนกันนะครับจำไว้เลย พระกรุเนี่ย แม้กระทั่งหลวงพ่อเงินเนี่ยเอามาตำหนิ เลิกเลยครับถ้าตำหนิเจอแน่นอนเลยผมว่านะ ผมว่าไม่ถึงยุค นะ ครับ ดูพยายามดูเนื้อ นะครับ ผิว ดูผิวดูเนื้อแล้วผิวเนี่ย บางทีต้องล้างเป็นที่ๆนะดูเนื้อใน ผิวนี่มันสร้างได้ทำได้นะครับแต่เนื้อในมันทำไม่ได้ ผมบอกได้เลยนะครับ เนื้อแท้เขาเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ นี่บัวชั้นเดียวนะครับ เห็นไหม เขาจะคล้ายกัน หล่อโบราณเนี่ย เขาต้องล้าง เทบล็อก เขาต้องล้างแล้วล้างอีก นะครับเขาไม่ใช่ปั๊ม เขาหล่อจาก พิมพ์เดียว ออกมาบางทีล้างเอี่ยมมั่งไม่เอี่ยมมั่งเช็ดเอี่ยมมั่งไม่เอี่ยมบ้าง นะครับ แล้วก็เอาน้ำมันไปทา เพื่อให้เท พิมพ์ออกมาได้ไม่ให้ติดบางทีก็ ใส่น้ำมันมากไปอะไรไปเพราะที่คุยเนี่ยที่รู้เนี่ยเพราะว่าผมเคยทำมาตั้งแต่อยู่มัธยม ครูสอนให้ปั๊มให้พิมพ์ไงผมก็เลย เอาพระของปู่ มาปั๊ม ออกมาเนี่ยพิมพ์เดียวนั่นแหละ นะครับแล้วออกมาเอา พระ3 องค์ 5 องค์ไม่เคยเหมือนกันแม้แต่องค์เดียว นะครับผมบอกได้เลยแต่มันคล้ายกัน ขนาดโตมั่งยืดมั่งนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แห้งๆแล้วเท พอมันหมาดๆเราก็ต้องเอาออกจากบล็อกถ้างั้นเดี๋ยวมันออกไม่ได้อย่างนี้ นะครับ พอเอามาตากแดดเอาหดเหี่ยวไปอีกเอาไม่เหมือนกันอีกเนี่ยครับ คือที่ผมคุยเนี่ยคือผมมีประสบการณ์จากการในการทำ พวกหล่อพวกอะไรเนี่ยนะ เพราะผมเป็นข้าราชการครูผมเรียนทางด้านศิลปะด้วย แต่เรียนเอกคณิตศาสตร์ตอนหลังนะฮะ เมื่อก่อนมันเรียนทุกอย่างนะครับไฟฟ้าเนี่ยเรียนทั้งนั้นนะ ครับ อันนี้เนื้อดินนะ4 องค์เนี่ย ครับดูนะครับ ดูเนื้อไว้นะ ครับ ทีนี้เอามาเทียบกับ เนื้อเห็นไหม เนี่ยครับ ของเนื้อพวกเนี้ย เนื้อดินเนี่ยครับ เห็นไหมเขาจะออกพุนๆออกอะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็เอามาเทียบ ครับ ครับก็ ให้ความรู้กันใครมีความรู้ก็มาแบ่งปันกัน นะครับโทรมาพูดมาคุยกันได้กับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้าน ล่างของคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้กับผู้ที่ชื่นชอบพระนะครับ